สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับ มื้อนี้ จากน้ำยืนฟาร์มครับเพิ่นมาเยี่ยมนะครับเพิ่นมาเล่นน้ำนะครับผม
ครับสวัสดีครับ อ่าแฟนๆของหยังก็เพจเพจของ
สต อันไลฟ์สไตล์นะครับ
อ่าของสตอและสไตล์เพิ่นนะครับผมของน้องเพิ่นนะครับเมื่อนี้ก็มาบอกเทคนิคใหม่ๆนะครับ
ครับ
อ่าที่ทดลองแล้วมันได้ผลดีได้ผลแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับผม
คือการขุนหนูนะครับพี่น้อง ขุนหนูนี่มีมีหนูไก่สีอันนี้บ่อยู่นี่มีหนูไก่ไก่สีแยกบ่หรือว่ามีหนูแยกใหม่ๆบ่
แยกใหม่ๆ
แยกจากแม่บ่
อ่า แม่น
ลุงมีอยู่พุ่นที่
ยุ ยุคอัน
อ่าไป
หม้องเก่าครับ
พาไปเบิ่ง ไปแล้วสิบอกเทคนิคนะครับ การขุนหนูเป็นจังไดจังสิใหญ่ไวเด้อพี่น้อง อ่า
มีแต่ตัวบ่ทันแยก
อันนี้ก็กบ
แล้วนะครับ อะไร คนผาบ่เนี่ย
แม่นฝนโอ้ยลมอย่าง
ได้เลยวันที่วันเกิดคือบ่มี
นี่ดิ
เขียนใส่อันนั้นติดไว้ไอ้แผ่น
หลายคักเด้นี่แมงมุมเต็มเลย
แมงมุมก็เอาออกเมื่อคืน
อันนี้
เอาออกก็มาคือเก่า
หัวแต่แยกบ่หรือแยกโดนแล้ว
แยกโดนเติบแล้ว
อ่า
แม่เพิ่นก็ลูกใหญ่แล้วเดะล่ะ
บ่
อันแม่เพิ่นอยู่สุดท้ายนะ
อ่า
บ่ทันได้แยก
อันนี้ โอ้หนูนี่มันเบิ่งจากตัวนี่มันสองเดือนกว่าแล้วนี่ แม่นบ่ขนสีนี่นี่สองสองกว่าหรืออาจสิสามด้วยซ้ำ
แม่น
ประมาณนี้แหละเนาะพอ
เด้วันที่มันมีอยู่ตะอยู่ฝา
วันที่
อันที่การขุนหนูนี่
นี่
เก้าทับสาม สามเดือนกว่าแล้วตัวนี้
อันนี้เดือนเดือน
ขุนจั่งซี้
เดือนหก
อ่ามันก็บ่ผ่านนะครับการขุนหนู
สามเดือนพอดี
ว่าสิบอกพี่น้องเป็น อ่าสิบอกพี่น้องเป็นในตัวเลยนะครับ การขุนหนูนี่พ่อ พ่อฮอดอายุฟังช่วยกันเด้อจำช่วยกันพ่อกับลูก
ครับผม
พ่อฮอดอายุสี่สิบห้ามื้อเราแยกแม่มันออกเลยแยกแม่กับพ่อมันออกลูกเอาไว้คือเก่า
ครับ
ขี้สิหลายบ่ได้ก็สร้างอย่าไปแตะต้องคันไปแตะต้องขี้มันนี่ มันสิบ่กินอาหารเลย อ่า
อืม ครับผม
คือจั่งซี้นี่เป็นหยังมันจั่งเป็นลักษณะนี้จั่งซี้เฮ็ดพันธุ์บ่ได้จักโตเลย เฮ็ด เป็นได้แค่เนื้อ
อืม
นี่
ครับ
เพราะว่าหยัง เพราะว่าน้ำหนักมันก็บ่ถึงเป็นหยังมันจั่งบ่ใหญ่เพราะว่า มันอยู่หลายโตโพด อ่ะ
ครับ
มันอยู่หลายโตโพด คือถ้าครบสี่สิบห้ามื้อปึ๊บแยกแม่มันออกปั๊บแม่นบ่
ครับ
แยกแม่กับพ่อมันออก อ่า พอขุนไปฮอดสองเดือนเต็มบาดนี้ ตัวผู้ไว้คือเก่าแยกตัวเมียออกไป อ่าแยกตัวเมียออกไป ออกไปต่างหาก
แยกตัวผู้กับตัวเมียออกเนาะครับ
ตัวผู้เนี่ยไว้นี่คือเก่าบ่ได้แยก
เอาไว้คือเก่าเนาะครับ
อ่าเอาแต่ตัวเมียออกไปตัวผู้ไว้คือเก่าบ่ต้องไปแตะต้องมันขี้มันบ่ต้องทำความสะอาดอีหยังทั้งสิ้น
ครับ ครับ
ถ้าไปแตะต้องขี้มันเนี่ยมันสิบ่กินอาหารประมาณสามสี่มื้อพู้นเด้
ครับ
หนูน่ะ อ่าแยกตัวเมียออกไปบัดเราก็เอาตัวเมียไปขุนอ่า ไปขุนต่างหากมันก็สิใหญ่ไว อ่าถ้าบ่มีตัวผู้นำมีตัวผู้นำตัวเมียก็กินอาหารสู้ตัวผู้บ่ได้ อ่า แล้วจำนวนหนูในบ่อเรามันก็สิลดลง
ครับ
อุณหภูมิในบ่อมันก็สิบ่ร้อนบ่อบบ่อ้าวปานนี้
ครับผม
อ่า มันก็สิเฮ็ดให้หนูเรานี่กินอาหารดี อ่ามันก็สิใหญ่ทีนี้ สามเดือนก็แปดเก้าขีดโลพู้นล่ะนะ แต่นี่มันสามเดือนกว่าแล้วนี่บ่น่าจะถึงแปดน่าสิประมาณเจ็ดขีดตัวผู้ อ่าลักษณะนี้เราต้องเฮ็ดเนื้ออ่า เราอาจสิ
ตัวนี้ลูกลูกตัวใดเนาะตัวตัวที่ให้มาแทนตัวนี้
อ่า
แม่นน่ะ
แทนตัวมันตาย
ตัวเมีย ตัวเมียสามเดือนกว่าเป็นจั่งใดตัวเมียมั้งนี่ นี่ตัวผู้นี่คิดว่า อืม
ตัวผู้
นี่ตัวนี้บ่ผ่านนี่บ่ผ่านจักตัวดอกตัวผู้นี่เราเราเฮ็ดเนื้อขายเลย
เฮ็ดเนื้อบ่ครับ
แม่นเฮ็ดเนื้อเลย บ่เฮ็ดไว้ใส่ตู้ไว้โลดอยู่นี่เฮ็ดจั่งใดก็ได้ขาย
ครับ
มาเป็นร้านค้าอยู่แล้ว
นี่นี่นี่ที่
ครับ
มันออกทับกันกับตัวนั้นน่ะ
อืม
ว่าได้แยกตัวผู้ว่าได้แยกออกว่าได้ค้างไว้น้ำกันบัดนี้มันออกลูกชุดนี่ก็เลยแยกตัวนั้นไป
เออ นี่แม่นบ่ครับ
นี่
บ่แม่นพอแยกแล้วบ่นี่
เออพอแยก
พอแยกก็คือเอาไว้คือเก่าเด้อแยกแต่แม่มัน
เออ ถ้าแม่มันออกเนาะ
อ่าแยกแต่แม่มันออกครับนี่ครับพี่น้องตัวอย่างเด้อครับเด้อมันเกิดวันที่เท่าใด สิบเจ็ดเดือนสี่สิบเจ็ดเดือนห้า
สิบเจ็ดเดือนสี่
ก็ไล่เบิ่งสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
เดือนกลัวเดือน
เกือบ
ยี่สิบ
ครึ่งหัวว่า เดือนครึ่งเหรอมั้ง
เลยเครื่องแล้ว
เดือน
เลยครึ่งแล้ว
เลยเครื่องแล้ว ก็แต่ว่าก็แยกได้แยกทันอยู่ อ่าก็แยกไปวันที่สิบเจ็ดนี่ก็ครบสองเดือนมื้อนี้เท่าใดมื้อนี้ สิบ
มื้อนี้วันที่สิบ สิบสี่
สิบสี่อ่าอีกสามมื้อก็ครบสองเดือน
แต่ที่แรกแยกเลี้ยวแล้วอันมันอันนั้นบ่
อืม
<laughs> มันออกมันออกเออเดือนหนึ่ง
แยกเลี้ยวมันบ่ใหญ่เด้หนูคันแยกเลี้ยวนี่บ่มีใหญ่ครับเฮ็ดจั่งใดก็บ่ใหญ่หนู
มันมันออกไหมว่าได้แยกคอแบบนี้เดือนหนึ่งมันออกเออเออ
โอ้มัน มันออกต่ออีกเอออันจั่งซั้นก็จำเป็นต้องแยกครับจั่งซั้นอ่า
นี่แหละ นี่ นี่แหละลักษณะตัวนี้คือกันตัวนั้นคือกันนั่นฝุ่นถึง
อ่า
ออกสิบเอ็ดแล้วยังออกอีก
นี่บ่แม่มัน
แม่นครับ
นี่
ตัวนี้ตัว
แม่สาวบ่หรือ
น่าเอาอัน
ตัวที่เอามาให้แม่นบ่อ่า
มาให้ ครับตัวแทนนั่น
อ่าอ่า เราก็แยกออกไปแยกแม่มันออกไป
ครับ
แยกมื้อแลงก็ได้อ่าแล้วลูกมันก็ อีก อ่าครบมื้อครบครบวันที่สิบเจ็ดปึ๊บเราก็แยกตัวเมียออกไปอีกทีหนึ่งเอาตัวผู้ไว้คือเก่า อ่าก็ขุนต่อไป
ตัวแม่นี่เราเอา
ยามให้อาหาร
เอาออกสมได้เลยบ่ครับ ตัวแม่นี่
แม่นแม่นถ้ามีตัวผู้ก็คือสมได้เลย
เอาเข้าคู่ได้เลยเนาะครับ
แม่น ถ้าบ่มีตัวผู้ถ้าตัวผู้บ่ทันมีเราก็ไปใส่บ่อว่างไว้แล้วก็ ให้กินหญ้าอย่างเดียว
ครับ
สำหรับตัวเมีย อย่างอื่นบ่ต้องให้เลยให้หญ้าอย่างเดียว เพราะว่าเราเป็นการลดหุ่นบ่ให้มันอ้วนนะครับ
บ่ให้มันอ้วนบ่
ครับผม
พอมีตัวผู้ว่างปึ๊บว่างมื้อใดเราก็เอาเข้าเลยติดแน่นอน ลูกมันอ่า
จำเอาเด้อครับ ลุงป้าน้าอาผู้ใดที่
อ่านะครับผม
เลี้ยงหนูนะครับ
เนี่ยหนูนี่เดี๋ยวมันก็ใหญ่ครับนี่เพราะเพราะมันแยกตัวเมียออกไปหนูมันสิน้อยกว่าเก่า
ครับ
อ่าอุณหภูมิในบ่อมันก็สิบ่สูงนะครับพี่น้อง การให้อาหารในโบกนี่บ่ต้องใส่เลย
บ่ค่อยใส่ดอกตัวนี้ <laughs> บ่ค่อยใส่โบกเลย
อุ้ย ดึงบ่ออก หนักแน่ นี่บ่ต้องใส่เลยโบกนี่บ่ต้องใส่เลยบ่ว่าสิแม่เลี้ยงลูกบ่เลี้ยงลูก
นี่อยู่นี่มีแต่ตัวผู้
หลายโพดครับนี่ หลายเกินไป
แต่ว่าตัว
โอ้มันบ่
มันทะลุ
มันบ่สอด
บ่ทะลุ
เออ
กันตัวนี้
อ่า
บ่ทะลุ
แต่ว่า
บ่ทะลุ
คันมีเวลาอุดเลยครับบ่มีประโยชน์ อุดเลย บ่มีประโยชน์เพราะว่าหยังเฮาเสียถิ่มบ่อหนึ่งเลยเด้
อืม
สังเกตบ่ว่ามันบ่นอนสองบ่อดอก
อืมแม่นแต่
มันสิมานอนอยู่บ่อเดียวกันเบิดแล้วมันเฮ็ดให้อุณหภูมิมันสูง หนึ่งหนูเฮาสิบ่ค่อยงามสองแล้วมันสิบ่มันสิบ่ค่อยใหญ่เด้ อ่าแทนที่มีจักตัวนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ็ดตัว
เจ็ดเจ็ดตัวคันบ่นี่สี่บ่นี่สามโอ้ยใหญ่งาม อ่าบาดนี้เอาไปมากลายเป็นว่ามาอยู่นี่บ่ได้เจ็ดอยู่นี่บ่มีจักตัวได้บัด
ตัวนี้ว่าแต่บ่ได้จ่อน้ำไว้ทำได้นี่ตัวนี้
นี่ครับพี่น้องเทคนิคง่ายๆนะครับอยากให้หนูใหญ่อยากให้หนูใหญ่ไว้ อ่าเขาต้องขุดให้มันเป็นการให้อาหารคือกัน ที่ใส่อาหารบ่จำเป็นครับบ่ต้องใส่เลย บ่ต้องใส่เลยครับพี่น้องให้มันกินมื้อต่อมื้อนะครับ
ครับ
อ่าสมมติว่านี่เจ็ดตัวนี่ เจ็ดตัวนี่ให้ไปเลยประมาณห้าถึงหกโบกนี่ โบกหนึ่งกับสี่ส่วน นี่มันใหญ่แล้วนี่มันจะกินประมาณสามส่วนผมเนี่ยนี่สองส่วนครึ่งสามส่วนนี่หนูน่ะ
มีแนวให้
อ่า แล้วให้เนี่ยเขาก็ไปตวงเอาซ่อนตวงบ่แม่นเขาต้องเอาซ่อนตวง
ตัวนี้เลย
ตวงแล้วตัวนี้ ถ้าตวงใส่นี่กะว่ามันเต็มแม่นบ่ล่ะมันมันจักซ้อนนะ
บ่แม่น ซ่อนเขาเขาตวงแค่สี่ซ้อนเจ้าสิง่ายเลย
เออ
ตวงมาใส่สี่ซ้อนปุ๊บฮอดสี่ซ้อนมันสิประมาณนี้ละ ตัดครับ เวลาเขาเอาให้มันกินเขากาเลยแต่ว่ามันเบิดเขาก็เพิ่มให้
อันนี้นี่หกซ้อนอยู่นี่นี่เพียงนี่หกซ้อน
อ่า อ่าหกซ้อนอ่าเขาก็กาเอาครับกาเอา
เออ
กาเอาว่ามันสิจักซ้อนมันสิกินประมาณ ตัวละสองซ้อนเครื่องสามซ้อนนี่ละหนูใส่นี่นะครับ อ่าย่ามมันเขาก็วานให้วาน จังสีเขาก็บ่ต้องให้ถ้าวานไปหม่องใดที่มันเป็นแป้นนะครับวานไปหม่องนี้เป็นแป้น
ตัวนี้ดิอืมให้อาหารทางนี้
อ่า อ่าให้อาหารฝั่งนี้เขาก็วานไป ขอบขอบฟังฟังวานไปเห็นทั่วเลยเดี๋ยวมันมากินเองมัน
ตัวนี้ผู้ล้วน
อ่า ครับ
ตัวแม่เอาไปสมแล้ว
คันมีเวลาปุ๊บเฮาก็อุดนะครับมันจักเดือนละบ่หนูสี่เดือนละบัดนี้บางขุนมันอันนี้ล่ะ
แม่นสี่เดือนกว่าแล้ว
นั่นเห็นบ่ครับ คันมันแยกขุนบ่หลายตัวบาดนี้ มันสิงามกว่านี้เด้ อ่านี่มันอยู่หลายตัวนะครับนะเฮาก็จังเฮ็ดเอาใหม่
ครับ
อ่าเฮาก็ คัดเอาน้ำแน่ คัดขายน้ำแน่นะ คัดขายน้ำบนว่าสิมีแต่จกเงินจากของซื้อ <laughs> อ่าต้องขายไปน้ำบนมีคนมาถามซื้ออยู่บ่มีอยู่บ่
คนมาถามก็มีแหน่อยู่ครับ
อ่ามีเขาก็ต้องขายได้พอได้เงินมา อ่าต่อยอดตัวอ่าเขาสิไป เอานี่อย่างเดียวบ่ได้เด้สิเอาเงินเขาจกอย่างเดียวบ่ได้เขามีหนูอยู่ต้องเอาหนูต่อเอา
ครับ
อ่า เนี่ย เดี๋ยวเขามีเวลาเขาก็จังอุด อุดเลยคันบ่ได้ของหน้าอุดหมดแล้ว อ่า
อันนี้นี่อุดไปแล้วบ่อหนึ่ง
เออนี่แหละครับผม
ตัวนี้อุดแล้ว
อ่า น่ะเยี่ยมเลย แยกมันออกไปขุนอันนี้อาหารหยังเสียฟีด
อันนั้นเซฟฟีด
อืมเอาใส่ของไอ้นี่เด้อบานนี่ของสตาร์เอ้ยยังก็ของ เอ พี เอ็ม นี่อยู่บ้านแก่ง นะอยู่บ้านแก่ง
เอ พี เอ็ม เนาะครับ
อ่า เอ พี เอ็ม เอส พี เอ็ม
เอส พี เอ็ม
อืม แต่เนี่ยก็มันกระสอบละห้าร้อยสามสิบ แต่ว่าคุณภาพมันดีกว่ากัน นะ อ่า
มื้อนี้ก็ออกได้จักมื้อละ
ออกหลังสงกรานต์
อืมเราต้องเขียนวันที่ไว้เด้อ่าต้องเขียนวันที่ไว้นะครับอ่านี่ละ
วันที่ยี่สิบห้าเดือนสี่
ยี่สิบห้าเดือนห้า เดือนกว่าแล้ว พอแยกแล้วตัวนี้เอาแม่มันออกเลยพอแยกแล้วมื้อนี้วันที่สิบห้าแล้วเด้
พอแยกแล้วบ่ครับ ครับ
อ่ามันต้องแยกออก อันนี้ตัวแม่มันบ่ใหญ่ขึ้นลืมนะ ครับ
ตัวผู้ครับ
ตัวแม่อยู่ไสโอ้นั่นตัวน้อยๆนะ
อืม
อ่า เราเราต้องแยกออกได้แล้ว
นี่แหละตัวตัวตัวผู้ชุด ชุดไหนล่ะชุดแรกวะ
เวลาให้อาหาร เราบ่ได้จำเป็นต้องใส่กระบอกเลยเราบ่ต้องใส่ก็ได้ต่อไปนี้
ครับ
อ่าเราโยนให้มันกินเลย กะว่ามันเลี้ยงลูกอยู่เราก็ต้องให้มื้อต่อมื้อคือกัน
ครับ
อ่ากะว่าคือจั่งแม่มันออกลูกใหม่น่ะเราก็เบิ่งคันมันกินบ่เบิดเราก็ลดลงอีกจักหน่อยคันมันกินเบิดเราก็ให้ไป แม่เลี้ยงลูกมันสิกินอยู่ประมาณ สามสี่ ช้อนประมาณนี้ล่ะ อ่ากะว่ามีตัวผู้อยู่นำก็มันก็สิกินหกช้อนจังซี้นะ
ครับ
อ่าประมาณนี้หกช้อนก็อ่าใส่หันเต็มพอดีตัวน่ะอ่าสองตัวพอกับผัวผู้กับเมียอยู่หันแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ก็โยนไปแก่นั่นแก่นี่เดี๋ยวมันกินเองมันสิกินเบิดทุกมื้อหนูเฮามันสิงามแล้วเฮาก็สิได้ใช้อาหารให้เป็นประโยชน์ อ่า นะครับพี่น้อง ฝากไว้นะครับพี่น้องฝากไว้ อ่าการขุนต้องขุนให้มันเป็นนะครับ อ่า โอเคพี่น้องครับมื้อนี้ก็
นี่ตัวนี้มันออกสองตัวนี่ใหญ่แฮง
อ่า โอ้สองตัวมันใหญ่อยู่แล้วล่ะครับ นมมัน <laughs> เลี้ยงพ่อ
นมมันเหลือ
ว่าสิขายกินที่แม่มัน
อ่าแม่น
ว่าได้กินมันตัวผู้มาใส่ออกลูกเกี่ยวสองตัว
ออกลูกซ้ำติ โอ้งามงามเก็บไว้เก็บไว้นี่เห็นบ่
สองตัวนี่จักสิตัวผู้ตัวแม่
กินนมเพียงพอ แยกตัวแม่มันออกไปได้แล้วนี่
แยกแม่มันออกเลยบ่ครับ
แยกผู้แม่มันออกไป
เออก็พอแยกแล้วล่ะ
อ่ามันครบสี่สิบห้ามื้อเราต้องแยกเลยบ่ซั้นนี่แม่มันสิ
เออมันค่อย
สี่สิบห้ามื้อ
อ้วนเกินไปเพราะว่ามันได้กินอาหารหลาย
ครับ
อาหารนี่เราหว่านให้เลย ตัวนี้บ่ต้องใส่คันใส่แล้วมันสิบ่ค่อยกินอาหาร
ครับ
นั่นเราหว่านไปหม้องเป็นแปลนนั่นหว่านไปโลด ยามก็โยนบ่หว่านดอกโยนโยนไปเป็นกองเป็นกองไป
ครับ
เดี๋ยวมันหากินเองเราก็กะว่ามันกินเท่าใดเท่าใดมื้อหนึ่งมื้อหนึ่ง
อืม ตัวนี้นี่ออกได้กันนี่แยก
อ่า ก็แยกแม่มันออกไป
แยกตัวผู้ออกบ่ทันนี่
ออกก่อนบ่
ชุดชุดแรกสิบเอ็ดออกมาอีกเก้า
พู้นอู้ เบิ่งมันทับกันไว้เลย
แยกคือบ่แยกกันครับอัน แยกเลย แยกออกเลยครับนะ
ลูกมันก็พอแยกแล้วล่ะแต่ว่าว่าเออว่าทัน
นั่นแหล้ว แยกออกเลยครับ
อืม
มันก็อุณหภูมิมันสิสูงอยู่ในหั้น
อืม
มีแต่ตัวแม่บ่อยู่หั่น
เออตัวผู้เอาออกแล้ว
มีแต่แม่มัน อืม
เอาตัวผู้ออกมันออกลูกมันนั่นแล้วเอาตัวผู้ออกไปใส่ตัวใหม่นะ
นั่นล่ะครับ ครับ
ก็บ่ทันใหญ่เดะก็กำลังเริ่มดำๆนี่ล่ะ
อืมมันก็งามอยู่หนูน่ะมันอยากงามอยากใหญ่อยู่แต่ว่าเราต้องขุนให้มันเป็นคันเอาบ่เป็นขุนบ่เป็นมันก็บ่ใหญ่เดะหนูอ่าแม่นหนูพันธุ์ดีส่ำใดก็ช่างเฮ็ดบ่เป็นมันก็บ่ใหญ่นะครับอ่าเราต้องแยกออกไป
เออเออบัดนี้ก็ออกอีกอืม อืม แล่นเหยียบกันอยู่
ครับผม
อ่า
หมูรุ่นอ้ายมันนี่ก็ต้องแยกออกเนาะครับ
เอาแยกออกเลยแยกออกมื้อนี้เลยมื้อแลง
แยกออกเลยเนาะครับ
อย่าไปแยกกลางเว็นกลางเว็นมันสิมันสิร้าย
ครับผม
ต้องแยกกลางคืนเขาสินิ่งหนูนี่อ่าแยกออกไป
แต่ว่าตัวตัวผู้นี่นิ่งดี
คันว่าเราได้แยกแล้วปึ๊บนี่เพราะว่าเราได้ออกมาแล้วเราแยกผู้แม่เลยเราจึงบ่ได้ย้ายดูคันลักษณะนี้เราต้องแยกผู้แม่เลยอ่าอ่าเราแยกเลยก็เขียนไว้ว่าเกิดวันที่เท่าใดเท่าใดเราสิได้เฮ็ดหนูถูก
ครับ
อ่าตัวผู้ต้องอายุหลายกว่าตัวเมียอย่างเดียวเด้ออ่านี่ครับพี่น้อง
ตัวผู้อายุหลายกว่าตัวเมียนะครับ
อ่า ค่อยๆเรียนรู้ไปครับพี่น้องเวลามีคนมาซื้อเราก็ขาย
ครับ
อ่าแรกๆเราก็อย่าเพิ่งขายพันเราก็ขายแปดร้อยคู่ละแปดร้อยอ่าคู่ละแปดร้อยไปเลย
เป็นคู่เนาะครับ คู่ละแปดร้อย
แม่นเป็นคู่ก็ตัวผู้ประมาณ
ประมาณจักเดือนครับ
ประมาณสามเดือนครึ่งหรือสี่เดือนก็ได้ให้เพิ่นไป
ครับ
อ่าบ่เกินสี่เดือน
ตัวเมียเด้อครับ
ตัวเมียก็ประมาณสองเดือนครึ่งบ่เกินสามเดือน
ครับ
อ่าบ่เกินสามตัวผู้สามเดือนครึ่งบ่เกินสี่ให้เพิ่นไปก็คัดตัวงามๆให้เพิ่นอ่าคัดตัวงามสมบูรณ์สมบูรณ์ให้เพิ่นไป
สามเดือนครึ่งบ่ ครับ ครับผม
อ่ามันก็พอพอไปได้อยู่ดอกเจ็ดร้อยแปดร้อยเราขายโลดแล้วแต่ความเหมาะสมของเรา
อันนี้ก็ออกใหม่
อ่า
นี่
อืมยามให้มันกินนี่คือจั่งซี้เราก็หว่านไปนำซั้นนี่จั่งซี้เราก็ให้หกช้อนนี่เราก็หว่านไปหั้นแหน่หั้นนี่แหน่
ครับ
อ่าเราบ่ต้องใส่ในนี้ใส่ในนี้มันสิบ่ค่อยกินถ้าเบิ่งเด้อคันหว่านให้กินสิเกลี้ยงตับบ่มีเหลือ
<laughs>
อ่ามันสิคนละเรื่องเลย
ครับ
มันใส่นี่ใส่สี่ช้อนมันก็กินบ่เบิดเดะสิบอกให้มันกินบ่เบิดอ่าแต่ว่าคันเราหว่านให้กินมันสิกินเกลี้ยงเลยอ่ามันเป็นจั่งซั้นหนูนี่มันตอนนี้ของน้าบ่ใช้เลยที่ใส่อาหารนี่คือบ่ได้ใช้เลย
นะ เอาออกเลยเนาะครับ
อ่าเอาออกเลยน้าออกเบิดแล้วไม่มีประโยชน์อะไรเลย
ครับ
เอาใส่นี่หนูมันสิบ่ค่อยกิน
ครับ
อ่าหนูมันสิบ่ค่อยกินเลย
แต่ระบบน้ำอิหยังนี่ก็คือเก่าเนาะครับ
โอเคก็ผ่านอยู่โอเคถือว่าโอเคเราก็ต้องเช็คนำว่าน้ำมันไหลดีบ่อ่าเช็คเช็คอ่าเรื่อยๆอ่าสังเกตเบิ่งหนูนำถ้ามันเคยกินอาหารที่ดีแล้วกินบ่ดีนี่อ่าเปอร์เซ็นต์ที่หัวจุกน้ำที่พังนี่สูง
ระบบน้ำ ครับ
<laughs> เราต้องเช็คอ่าว่าน้ำมันไหลบ่คันบ่ได้กินน้ำมันสิบ่กินอาหารอ่าหนูนี่
<laughs> ครับ ครับผม
อ่า
เดี๋ยว ผู้ใดที่สนใจนะครับ หนูก็โทรเข้ามาได้นะครับ
อ่าก็ทักเข้ามาหาน้องเพิ่นนะครับเด้อ
ครับ
สายพันธุ์ก็ดีดอกครับงามอยู่นะครับ
เดี๋ยวสิแปะเบอร์โทรไว้ให้ สายพันธุ์ก็จากของน้ำยืนฟาร์มนะครับ
แม่นครับผมก็ของผมมันก็บ่ทันขายนะครับก็
บ่ทันขายแล้วบ่ครับ
มาเอาน้ำน้องก่อนนะครับอ่าให้มาน้ำน้องกันผู้ใดอยากได้มาน้ำน้องเลยครับ
คันผู้ใดอยากได้ ครับ
อ่า
ผมก็สิคัดโต
เพิ่นก็ รัก
ดีๆให้นะครับผม
แม่นครับผมราคาก็อ่าก็สิบ่ก็สิบ่แพงส่ำของผมนะครับเพราะว่าน้องเพิ่นก็ยังกำลังหาลูกค้าอยู่นะครับแต่ว่าคุณภาพก็ใกล้เคียงกันมากนะครับผม
ครับ ครับ ใกล้เคียงเนาะครับ
ก็สามารถเอาไปต่อยอดได้คือกันนะครับ
ครับผม
ติดต่อน้องเพิ่นได้นะครับเด้อเอาเบอร์โทรหยังก็
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสิแปะเบอร์โทรไว้ให้นะครับ
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเพิ่นสิอ่าแปะเบอร์โทรไว้ให้นะครับพี่น้อง
เดี๋ยว ครับ เดี๋ยวเพิ่นสิหายากครับเดี๋ยวคลิปนี้
นะครับ โอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องเนาะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ